ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by ฉีดสไตล์ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันอีกครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงงานนี้ทีมชาติไทยของอิชิอิเจอ 2 ปัญหาใหญ่บุกถิ่นเติร์กเมนิสถานนะ เมื่องานนี้หน้าของความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่มาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นจะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยกับการลุยภารกิจฟีฟ่าเดย์ในช่วงเดือนมิถุนายนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติอินเดียทีมแกร่งเอเชียใต้ในวันที่ 4 มิถุนายนต่อด้วยบุกไปเยือนสนามหญ้าเทียมในการดวลศึกใหญ่ระดับทวีปพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถาน ประเทศนะฮะเติร์กเมนิสถานในวันที่ 10 มิถุนายนโดยทัพช้างศึกนั้นอิชิอิต้องเจอกับปัญหาใหญ่ ในรูปเกมเยือนถิ่นเติร์กเมนิสถานในครั้งนี้ซึ่งจำเป็นต้องชนะสามเดียวเท่านั้นเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์ในกลุ่มเพื่อจะไปเล่นรอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2027 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียโดยปัญหาแรกที่อิชิอิต้องเตรียมแผนรับมือไว้ก็คือสนามรังเหย้าของเติร์กเมนิสถานที่พวกเขาเลือกใช้สนามหญ้าเทียมในการเผชิญหน้ากับทีมชาติไทยรู้ดีกันอยู่แล้วใช่ไหมเมื่อไหร่ที่ทีมชาติไทยลงเล่นบนผืนหญ้าสนามหญ้าเทียมเอาเป็นงานทุกทีเลยนะฮะล่าสุดนั้นอิชิอิก็พาทัพช้างศึกบุกไปเยือนสนามหญ้าของฟิลิปปินส์ยังพ่ายแพ้มาแล้วครั้งนี้ไปเยือนเติร์กเมนิสถานสนามหญ้าเทียมอีกคือปัญหาใหญ่ของทีมชาติไทยอย่างแน่นอนในครั้งนี้ส่วนปัญหาที่ 2 ทีมชาติไทยเตรียมเจอกับแบ็คตำแหน่งแบ็คซ้ายซึ่งทีมชาติไทยชุดนี้อิชิอิเรียกตัวผู้เล่นตำแหน่งแบ็คซ้ายเข้าสู่ทีมเพียงแค่ 2 คนประกอบไปด้วยศศลักษณ์ไหประโคนจากบุรีรัมย์ และก็อีฟานเดลอจากทางด้านของบีจีปทุมโดยอิชิอิตัดสินใจไม่เรียกตัวธีราทรบุญมาทันที่ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของไทยเข้าสู่ทีมซึ่งหากอิชิอิเลือกศศลักษณ์ไหประโคนลงสนามก็ถือว่าเป็นแบ็กธรรมชาตินะฮะแต่ถ้าว่าช่วงหลังมานี้ฟอร์มไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นักและก็กำลังถูกวิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นอย่างหนักในขณะนี้แต่หากว่าอิชิอิเลือกอีฟานเดลอลงสนามซึ่งทางอีฟานเองก็ไม่ใช่แบ็กตามธรรมชาติศักยภาพการบุกและก็รับเองนั้นย่อมไม่เต็มร้อยตามตำแหน่งเช่นกันตำแหน่งนี้อาจจะเป็นจุดโจมตีของเติร์กเมนิสถานซึ่งทีมชาติไทยจำเป็นต้องระวังให้ดีหากเกิดบุกไปแพ้ให้กับเติร์กเมนิสถานบอกเลยว่างานเข้าทีมชาติไทยอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นจะทำให้เติร์กเมนิสถานนั้นเก็บไป 6 แต้มเต็มโดยเอเชียนคัพ 2027 นั้นจะเอาเพียงแค่แชมป์กลุ่มเพียงหนึ่งเดียวไปแข่งขันรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะโอ้โหเป็นว่างานนี้เรียกว่านะผม 2 ปัญหาใหญ่ที่ทางด้านของฝั่งบอลไทยต้องเผชิญนะฮะก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ด้านของบาสตาอิชิในครั้งนี้ให้ผ่านปัญหานี้ไปได้ด้วยเถิดครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงด่วนเลยนะเมื่อทีมชาติไทยโถที่ 2 ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 เมื่องานนี้มีสิทธิ์เจองานหนักนะฮะเมื่อการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์กำหนดจัดระหว่างวันที่ 21 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 7 ธันวาคมที่ประเทศฟิลิปปินส์เจ้าภาพในปีนี้โดยมีทั้งหมด 16 ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม ทีมอันดับที่ 1 และก็ 2 ของแต่ละกลุ่มนั้นจะผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปล่าสุดมีการเปิดเผยการจัดอันดับโถจับฉลากแบบที่ไม่เป็นทางการออกมาแล้วทีมชาติไทยถูกจัดอยู่ในโถที่ 2 ร่วมกับอาร์เจนตินา อิตาลีก็โคลัมเบียซึ่งหมายความว่าทัพฟุตซอลสาวไทยมีโอกาสต้องเจอกับทีมแกร่งจากโถที่ 1 อย่างบราซิล สเปนและก็โปรตุเกสหรือว่าเจ้าภาพฟิลิปปินส์ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเลยซึ่งโถแบ่งสายฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 อย่างไม่เป็นทางการมีดังต่อไปนี้ โถที่ 1 จะเป็นฟิลิปปินส์นะผมที่เป็นเจ้าภาพนะฮะบราซิล สเปน และก็โปรตุเกสโถที่ 2 ก็จะเป็นอาร์เจนตินา ไทย อิตาลี และก็โคลัมเบียแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้หลวงพ่อนะผมช่วยนะฮะในการจัดสลากในครั้งนี้อย่าเพิ่งเจอกับบราซิลนะผมทีมอันดับ 1 ของโลกเลยนะต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะต้องเจอกับใคร 4 ทีมนี้ขอเป็นฟิลิปปินส์ก็แล้วกัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะเมื่อไทยลีกแซงจีนขึ้นท็อป 3 ครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ อะไรยังไงเมื่องานนี้ไทยลีกแซงจีนนะครับผมลีกจีนขึ้นอันดับที่ 3 เป็นครั้งแรกในศึก AFC และประกาศให้ไทยเนี่ยได้สิทธิ์ในการเพิ่มในการลุย ACL ในฤดูกาล 2026 ในครั้งนี้ โดยสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ประกาศผลในการจัดอันดับ AFC Cup Competition Ranking ประจำฤดูกาล 2024 เพื่อจะใช้ในการจัดสรรโควต้าสำหรับการแข่งขันฟุตบอลระดับทวีปในฤดูกาล 2026 อย่างเป็นทางการที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งผลการจัดฉลากในครั้งนี้ระบุเลยนะว่าประเทศไทยขยับขึ้นสู่อันดับที่ 3 ของโซนตะวันออกเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์แซงหน้านะผมทางด้านของทางฝั่งทีมชาติจีนนะฮะและก็ยังคงรั้งอันดับที่ 1 ของภูมิภาคอาเซียนในครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งความสำเร็จดังกล่าวนั้นเป็นผลมาจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของสโมสรไทยในเวทีระดับทวีป โดยเฉพาะบุรีรัมย์ที่ทะลุเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายของรายการ AFC Champions League Elite โดยขณะที่ทรูแบงคอกการท่าเรือและก็เมืองทองนะฮะก็ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในรายการ AFC Champions League 2ในครั้งนี้ ซึ่งจากการจัดอันดับในครั้งนี้ทำให้ประเทศไทยได้รับโควต้าเพิ่มเติมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลสโมสรเอเชียในฤดูกาล 2026 ดังต่อไปนี้ AFC Champions League Elite ในรอบแบ่งกลุ่ม 2 สโมสร AFC Champions League Elite รอบเพลย์ออฟ 1 สโมสร AFC Champions League 2 1 สโมสร ขณะที่ในฤดูกาลนะฮะ 2025 ทีมจากไทยยังคงได้รับโควต้า 3 ทีมตามเดิมได้แก่ AFC Champions League Elite รอบแบ่งกลุ่ม 1 สโมสร AFC Champions League Elite รอบเพลย์ออฟ 1 สโมสร และก็ AFC Champions League 2 1 สโมสร นี่คือก้าวสำคัญของวงการฟุตบอลไทย ที่สามารถจะยกระดับขึ้นสู่แถวหน้าของเอเชีย ในระดับสโมสรอย่างเป็นทางการในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ โอ้โห เป็นว่างานนี้เรียกว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะมีทีมไหนที่สามารถไปถึงจุดนั้นได้บ้าง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสกอร์ซ่าซิลรางวัลกุนซือยอดเยี่ยม J1 League 2025 ในช่วงเดือนเมษายนนะ โดยมาเซียสกอร์ซ่ากุนซือของอุระวะเรดไดมอนด์คว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนเมษายนของศึกฟุตบอล J1 League 2025 โดยกุนซือชาวโปแลนด์ในวัย 53 ปีนะครับผมพาทัพปีศาจแดงแห่งเอเชีย แข่งไป 5 นัดในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา ชนะไป 4 แพ้ไป 1 ส่วนผลงานในลีกล่าสุดนั้นรั้งอันดับที่ 4 ของตารางคะแนน โดยแข่งไปแล้วในครั้งนี้ 17 นัด มีทั้งหมดนะฮะ 29 แต้ม ตามหลังจ่าฝูงจากคาชิมะแอตเลอร์นะฮะ อยู่ถึง 8 แต้มในครั้งนี้ โดยผลงานของมาเซียสกอร์ซ่าเองนะครับผมก็คุมอุระวะเรดในลุยศึก J1 League 2025 ช่วงเดือนเมษายน 2568 ในครั้งนี้ โดยผลงานของมาเซียสกอร์ซ่าในการคุมอุระวะเรดลุยศึก J1 League 2025 ในช่วงเดือนเมษายน 2568 นัดที่ 8 เปิดรังชนะชิมิสุเอสเพาไป 2-1 นัดที่ 9 บุกแพ้อาวิสปาฟุกุโอกะไป 0-1 นัดที่ 10 นะฮะบุกชนะมาชิดะเซเวียไป 2-0 นัดที่ 11 เปิดรังชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 3-1 นัดที่ 12 เปิดรังชนะซาวาชิฮิโรชิมา 1-0 สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของอุระวะเรดจะออกไปเยือนคาวาซากิฟรอนตาเร่ในศึก J1 League 2025 นัดตกค้างในวันพุธที่ 11 พฤษภาคม เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามยูแวนส์โทโดโรกิสเตเดียมบายฟูจิสุในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเกียรติศักดิ์เสนาเมืองพบปะ กับกงอันฮานอย ก่อนจะบู๊กับทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์นะ โดยการนี้ทางด้านของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือของกงอันฮานอย FC แวะทักทายเหล่านักเตะที่เคยร่วมงานกันระหว่างฝึกซ้อมที่ประเทศไทย พร้อมพูดคุยกับมาโน่โปรกิ้งกุนซือของทีมคนปัจจุบัน ก่อนจะเยือนกับบุรีรัมย์ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน หรือว่าช้อปปี้คัพรอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 คืนวันพรุ่งนี้ โดยซิโก้คุมกงอันฮานอย FC ช่วงเวลาสั้นๆในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม คุมทีมแข่งทั้งสิ้น 11 นัด ชนะไป 6 เสมอ 1 แพ้ไป 4 ทีมยิงได้ 16 เสียไป 12 ประตู ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นมาโน่โปรกิ้งอีกหนึ่งอดีตกุนซือทีมชาติไทย เข้ามารับงานช่วงต่อจนถึงปัจจุบันในครั้งนี้ โดยสำหรับทางด้านของกงอันฮานอย FC เจอกับบุรีรัมย์ในศึกช้อปปี้คัพนะฮะไปแล้วมากถึง 2 นัด เริ่มจากเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มกงอันเปิดตารางชนะบุรีรัมย์ไปได้ 2-1 เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม และล่าสุดเนี่ยรอบชิงชนะเลิศนัดแรกกงอันเปิดรังเจ้าบุรีรัมย์ไป 2-2 เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็น ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ